สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ ห้า แล้วนะครับผมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำรายละเอียดกิจกรรมคาร์นิวัลนะครับหรือว่ากิจกรรมในช่วง เจ็ด วันแรกเนาะว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ผู้เล่นต้องทำบ้างนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมไหนบ้างที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำเพื่อที่จะเก็บภารกิจให้ครบ หนึ่งร้อย quest นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดได้ในคลิปกันเลย เอาละตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เจ็ด ที่เกมเปิดให้บริการแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้ตัวละครระดับสี่ดาวมาฟรีนะครับ นั่นก็คือตัวละครยูริซากาซากินะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นน้องสาวของตัวละครเรียวซากาซากิตัวนี้นั่นเองเนาะเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลยนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆตัวละครเคนใน Street Fighter นั่นเองเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะได้รับกันแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเก่งหรือเปล่านะครับ แต่ถามว่าผมปั้นไหมผมก็ปั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมปั้นตัวหลักไว้แล้วทั้งหมด หก ตัวเนาะตัวที่ เจ็ด ผมก็เลยเริ่มปั้นเจ้ายูริซากาซากินะครับผมเห็นรู้สึกว่ามันมี skill ที่ทำให้ติดสถานะ stun หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สาเหตุที่ผมปั้นตัวนี้เพิ่มนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถลุยเนื้อเรื่องหลักต่อไปได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราไม่สามารถลุยเนื้อเรื่องหลักต่อไปได้เนี่ย เราก็ไม่สามารถอัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าเราจะหาวัตถุดิบสีม่วงนะครับ มันบอกว่าต้องผ่าน quest หลักที่ สิบสองขีดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ผ่านบทที่ สิบเอ็ด เลยนะครับผมยังอยู่ที่บทที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับผมสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ พลังแนะนำ สี่หมื่นสามพัน เนาะตอนนี้ทีมผมประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็น่าจะต้องใช้เวลาปั้นอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถผ่านไปได้เนาะส่วนด่านฉกาจตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบขีดหนึ่งนะครับผมก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ไหวนะครับผม <laughs> ก็น่าจะต้องดองไว้อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อัปเกรดตัวละครเพิ่มก็ไม่น่าจะสามารถลุยต่อได้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่ว่าแค่ปั้น หก ตัวละครนะครับ จากที่ลองเล่นในหลายระบบเนี่ยรู้สึกว่า มันจำเป็นต้องปั้นหลายๆตัวละครเลยนะ ยิ่งมีตัวละครที่เราปั้นไว้เยอะๆยิ่งดีนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผู้เล่นเนี่ยมีเลเวลตัวละคร สี่สิบ เหมือนผมเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อยู่ในฟังก์ชันท้ารบตรงนี้เนาะ อ่ะไม่ใช่อีกแล้วนะครับ อยู่ในฟังก์ชันประลองนะครับผม แต่ว่าจะเป็นสังเวียนกิลนะครับ ซึ่งในสังเวียนกิลเนี่ย มันก็แบ่งออกเป็นสี่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นสี่รูปแบบในการต่อสู้นะครับ ก็จะมีแบบสังเวียน skill ขว้าง จะใช้ได้เฉพาะตัวละครที่ มี skill ขว้าง skill ขว้างคืออะไรผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นสังเวียนเฉพาะตัวละครระดับ เอส อาร์ สังเวียนที่เอาตัวละครลงได้สองตัว แล้วก็สังเวียนที่เอาตัวละครผู้หญิงลงได้อย่างเดียวนะครับผม ยังไงนะผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็แค่บอกคร่าวๆนะครับว่าปั้นไปเถอะครับผมไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าวัตถุดิบมันเหลืออะไรยังไงเนี่ยปั้นไปเลย อย่างผมเนี่ยไม่สามารถปั้นหกตัวนี้เพิ่มต่อไปได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยปั้นตัวละครอื่นๆเพิ่มนั่นเองเนาะ โอเค นอกเรื่องกันไปไกลนะครับ มันเดี๋ยวเรากลับมาสู่รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้กันต่อนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่เนาะว่าตอนเนี้ยเกมมันเปิดให้บริการมาครบ เจ็ด วันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมารีวิวเจ้ากิจกรรมคาร์นิวัลนะครับผม ก็คือกิจกรรมตรงนี้เนาะ ถ้าเรียกง่ายๆเรียกสั้นๆเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับเกมอื่นนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยทำในช่วง เจ็ด วันแรกนะครับ สำหรับของรางวัลก็ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมก็จะมีเศษตัวละครของเคียวคุซานางินะครับผม ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถรับได้ถึง หนึ่งร้อย ชิ้นส่วนเลยนะครับ ก็เก็บ quest ไปให้มันครบนะครับ ยี่สิบ quest ก็ได้ ยี่สิบ เศษเนาะ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ตอนเนี้ยผมทำได้ครบ หนึ่งร้อย quest นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับผม การที่จะทำได้ครบ หนึ่งร้อย quest สำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าเป็นสายเปย์เนี่ยก็อาจจะไม่ยากเนาะ แต่ผมบอกเลยนะ การที่จะทำให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ quest ได้เนี่ย ถ้าไม่ได้เปย์หนักจริงๆเนี่ย บอกเลยโอกาสที่จะทำได้ยากมากนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่เราต้องลงทุนเพื่อที่จะเอาเจ้าไอเทมตายานสู้หนึ่งชิ้นเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สำหรับตายานสู้ก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการปลุกตื่นอุปกรณ์สวมใส่นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นชิ้นส่วนไหนนะครับ อาจจะเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งนะ ตืดตืดตืดนี่เข้ามาที่อุปกรณ์นะครับผม นี่ก็เป็นอันนี้นะครับ สมมุติว่าเราได้มาเนี่ย เราก็ สามารถเอามาปลุกตื่นนะครับผมให้มันเป็นขั้นที่หนึ่งได้นะครับ อย่างตอนเนี้ยผมปลุกไอเทมอันนี้ของตัวชิรานุอิไมแล้วนะครับผม แล้วก็วันนั้นผม drop อันนี้มาได้นะ เป็นเชิงลึกเปลวเพลิงก็สามารถทำการปลุกตื่นได้เหมือนกันนะครับผม ไอรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาไล่รีวิวกันทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่รายละเอียดกิจกรรมคาร์นิวัลกันก่อนนะครับ มาดูกันว่าใน เจ็ด วันเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรให้ผู้เล่นร่วมสนุกแล้วก็ต้องทำบ้างนะครับผม แล้วแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันทำยากง่ายขนาดไหนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันเนาะ เพื่อที่ว่าผู้เล่นที่ยังอยู่ในช่วงกิจกรรม เจ็ด วันแรกเนี่ยจะได้ทำแต้มหรือว่าทำภารกิจให้ครบ หนึ่งร้อย quest แบบผมนะครับ ผมบอกเลย หนึ่งร้อย quest เนี่ยสายฟรีก็ทำได้นะ เพราะว่าผมทำได้มาแล้วนะครับผม โอเคสำหรับกิจกรรม Carnival Server ใหม่นะครับ จะมีระยะเวลาให้ผู้เล่นเนี่ยทำกิจกรรมทั้งหมด เจ็ด วันนะครับผม แต่ว่ามันจะมี quest ให้ผู้เล่นเข้าร่วมสนุกเนี่ยเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ ห้า วันเนี่ยผมยังไม่ได้นับนะว่ามันมีกี่ quest แต่ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ quest แหละนะครับผม เท่ากับของรางวัลที่มันแจกถึงระดับสูงสุดนะครับ มาดูกันที่วันที่หนึ่งนะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ผู้เล่นจะต้องทำบ้างเนาะสำหรับวันที่หนึ่งนะครับกิจกรรมเลเวลนะครับผมก็ ภายใน เจ็ด วันเนี่ยผู้เล่นจะต้องเก็บเลเวลทีมให้ถึงเลเวล สี่สิบ นะครับ สายฟรีสามารถทำได้ แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อพลังงานให้ครบ ห้าทับห้า ทุกวันนะครับผม ถ้าเล่นวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะซื้อได้แค่ สี่ ครั้งเนาะ เพราะว่าเราจะยังเป็น วี ไอ พี ศูนย์นะครับ แต่พอเล่นไปสัก สอง วันเนี่ย วี ไอ พี เราจะขยับมาเป็น วี ไอ พี หนึ่ง นะครับผมก็จะเขาเรียกว่าไงอะขยายช่องในการซื้อ stamina นะครับผมก็จาก สี่ทับสี่ เป็น ห้าทับห้า นะครับ ก็กดซื้อไปได้เลยเนาะแนะนำซื้อให้ครบทุกวันนะครับผมไม่ต้องไปเสียดายเพชรนะ การลงทุนกับพลังงานเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับผมคุ้มกว่าเราเอาไปสุ่มตัวละครอีกนะครับโอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภายในระยะเวลา เจ็ด วัน ก็สามารถเก็บเลเวลได้ถึง สี่สิบ แน่นอนนะครับผมตอนนี้ระยะเวลากิจกรรมก็เหลืออีก เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเนาะก็ประมาณตีห้าของเช้าที่จะถึงนี้นะครับ กิจกรรมผมก็จะหมดลงแล้ว โอเค ต่อไปเป็นด่าน quest หลักนะครับผมก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการผ่านภารกิจเนื้อเรื่องหลักไปจนถึงบทที่ สิบสองจุดแปด นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ สายฟรีผมเต็มที่แล้วแหละ มาได้ถึงแค่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นก็พลาดไปสำหรับ หนึ่ง ภารกิจเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็มันไปต่อไม่ได้จะให้ทำยังไงนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปภารกิจที่สามในวันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการลุยใน dungeon ด่านฉกาจนะครับผมสูงสุดเนี่ยต้องผ่านด่านฉกาจในบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ไปถึงได้ที่ สิบขีดหนึ่ง นะครับผมก็เต็มที่แล้วเนาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ต่อมาภารกิจที่ สี่ ของวันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอาวุธเทพนะครับผมก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดอาวุธเทพนะครับผมสูงสุดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอัปเกรดอาวุธเทพ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการอาวุธเทพนะครับ เป็นจำนวน สอง ครั้งเนาะแล้วก็รับรางวัลฝึกอาวุธเทพเป็นจำนวน ห้า ครั้งนะครับ อันนี้ไม่ยากเลย อาวุธเทพก็กดมาที่ทีมรบนะครับ ผมก็จะอยู่อันนี้เลยเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ สิบ กว่าๆหรือเปล่าเนี่ยแหละ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ มันเป็นระบบที่จะช่วยทำให้ตัวละครบางตัวเนี่ยที่มีอาวุธเทพอยู่นะครับ สามารถอัปเกรดเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ได้นะครับผม โอเค นอกเรื่องอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมอาวุธเทพนะครับผมก็ลองเข้ามาดูนะครับ สามารถทำได้ครบทุกกิจกรรมเลยนะครับผม เพราะว่าผมก็ทำได้ครบหมดเลยเนาะ ถ้ากับว่าวันแรกเนี่ยจะมีอยู่แค่ สอง ภารกิจที่เราทำไม่ไหวนะครับ ก็คือผ่านบทหลักบทที่ สิบสอง ผ่านระดานฉกาจบทที่ สิบเอ็ด นะครับผม ไม่ไหวก็ปล่อยไปนะครับ แล้วก็ช่องโบนัสสุดท้ายเนี่ย อันนี้เราสามารถซื้อได้ฟรีนะครับ มันใช้แค่ศูนย์เพชรเท่านั้นเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อย จะเรียกว่าไม่คุ้มไหมถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละแต่ว่าแต้ม อี เอ็กซ์ พี ผมมันเหลือใช้เนาะผมก็เลยไม่รู้จะซื้อทำไมนะครับสองร้อยเพชรเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผมเอาไปซื้อพลังงานแต่ละวันนี่ก็หมดหลายร้อยเพชรแล้วนะครับโอเคผ่านกันไปในวันที่หนึ่งครับเข้าสู่ในวันที่สองเนาะวันที่สองภารกิจแรกก็คือต้องอัปเกรดตัวละครนะครับผมสูงสุดก็คือต้องมีตัวละครหกตัวนะครับเป็นเลเวลสี่สิบขึ้นไปอันนี้ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าถ้าผู้เล่นเนี่ยสามารถอัพเลเวลหลักได้ถึงสี่สิบเนี่ยยังไงก็อัพเลเวลตัวละครได้ถึงสี่สิบอยู่แล้วนะครับดูนะครับผมอัพตัวละครเลเวลสูงๆไปตั้งหลายตัวแต่เจ้าช็อกโกแลตที่ใช้ในการอัพเลเวลเนี่ยยังเหลือเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็น่าจะทำกันได้ทุกคนอยู่แล้วเนาะ โอเคต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองของวันที่สองนะครับก็คือต้องทำการอัปเกรดตัวละครนะครับเลื่อนขั้นให้มันเป็นระดับสีม่วงนะครับก็คือสูงสุดเนาะสูงสุดของภารกิจนี้ก็คือต้องมีตัวละครหกตัวนะครับอัปเกรดเป็นคุณภาพระดับสีม่วงก็คือทำให้มันเป็นชื่อสีม่วงแบบนี้นะครับก็เข้ามาที่หน้าจอตัวละครกดมาที่อัพคุณภาพนะครับผมก็ไม่ยากนะครับลุยด่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถกดกวาดล้างได้เลยนะถ้าพลังงานเราเหลือเราก็กดกวาดล้างไปอ่ะ อย่างตัวเนี้ยยูริเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นเป็นระดับสีม่วงได้แล้วนะครับถ้าพลังงานมันเหลือพอเนาะก็ทำได้อยู่แล้วนะครับผมเจ็ดวันก็เฉลี่ยไปนะครับทำม่วงให้ได้วันละตัวเนาะวันแรกๆอาจจะยังทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถลุยด่านได้นะครับพอเข้าสู่สักวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยเราจะเริ่มลุยไปถึงบทที่สิบบทที่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับมันก็เพียงพอแก่การอัปเกรดตัวละครเป็นระดับสีม่วงอยู่แล้วเนาะก็สามารถทำได้ครบเลยนะครับสำหรับภารกิจที่สองในวันที่สองนะครับผมต่อมาเป็นภารกิจที่สามของวันที่สองนะครับก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยทำการอัปเกรดดาวตัวละครนะครับผมซึ่งสูงสุดเนี่ยภารกิจมันบอกว่าต้องมีตัวละครในทีมนะครับหนึ่งตัว อัปเกรดเป็นระดับเจ็ดดาวนะครับผมถึงบอกไงครับว่าถ้าไม่ใช่สายเปย์หนักจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบ quest เนี่ยยากมากนะครับลำพังแค่ทำตัวละครหนึ่งตัวให้เป็นเจ็ดดาวนี่สายฟรีหมดสิทธิ์นะครับผมสายเปย์ก็ต้องเปย์หนักมากนะถึงจะทำได้เนาะแล้วก็อันนี้ที่ผมทำไม่ผ่านก็คือต้องมีตัวละครสองตัวนะครับ อัปเกรดเป็นระดับหกดาวนะครับผมโอ้โหแค่ตัวเดียวยังทำไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องให้ทำถึงสองตัวเนาะอันนี้ถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าของรางวัลมันเป็นชิ้นส่วนเลือกเศษตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดสิบชิ้นนะครับผมก็คือจะเลือกรับเป็นเศษตัวละครตัวไหนก็ได้ในระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมอันนี้ก็ผ่านไปเนาะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผมแนะนำนะอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะทำให้ได้นะครับผมก็คือตัวละครระดับห้าดาวเป็นจำนวนสามตัวนะครับเพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับเหรียญสุ่มตัวละครฟรีเป็นจำนวนสิบเหรียญนะครับผมอันนี้คุ้มค่ามากนะซึ่งตัวละครที่จะสามารถทำการอัปเกรดเป็นระดับห้าดาวได้เนี่ยก็เหมือนผมเลยนะครับผมมี คุซานางิเคียวนะครับผมมีชิราโนอิไมแล้วก็โกโรไดมอนนะครับสามตัวเนี้ยในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยมันสามารถหาเศษได้ง่ายอยู่แล้วเนาะคุซานางิเคียวผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับโกโรไดมอนก็ทำคลิปไปแล้วเนาะไมชิราโนอิก็ทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับผมน่าจะประมาณ อี พี ที่สองหรือเปล่าเนี่ยแหละที่แนะนำการปั้นตัวละครในช่วงเริ่มต้นสามตัวนะครับก็คือเจ้าสามตัวนี้แหละสามารถอัปเกรดเป็นระดับห้าดาวได้นะครับ โอเคต่อไปเรามาดูกันที่โบนัสในวันที่สองนะครับผมอันนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ สามแสน ทองในราคาสามร้อยเพชรถามว่าคุ้มไหมถ้าด่วนใช้จริงๆมันก็คุ้มนะครับช่วงแรกๆเนี่ยเงินเราจะไม่ค่อยพอนะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีช่องทางในการหาทองเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในฟังก์ชันสำรวจนะครับก็สามารถเข้ามาฟาร์มด่านไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถกดรับทองได้เนาะตรงเนี้ยวันหนึ่งก็ได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับผมหรือว่า เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันปลดล็อกฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันยานกระโดดนะครับผมยานสู้กระโดดเนี่ยเราก็สามารถรับทองได้สูงสุดวันละ ห้าหก หมื่นอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมลอง คำนวณดูแล้วไม่ค่อยคุ้มกับสามร้อยทองที่เสียไปนะครับผมแต่ถ้าใครด่วนใช้ก็ซื้อได้นะครับโอเคเข้ามาสู่กิจกรรมในวันที่สามนะครับกิจกรรมแรกของวันที่สามก็คือต้องอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมก็ตามที่มันระบุไว้เลยเนาะ อัปเกรดให้เป็นระดับสีเขียวนะครับผมเขียวบวกหนึ่งเขียวบวกสองหลังจากนั้นก็อัพเป็นระดับสีฟ้าฟ้าบวกหนึ่งฟ้าบวกสองนะครับสูงสุดก็คือต้องอัปเกรดอุปกรณ์ตัวละครสิบหกชิ้นนะครับให้ถึงคุณภาพระดับสีม่วงเนาะสิบหกชิ้นก็คือประมาณสัก สี่ตัวละครนะครับตัวละครหนึ่งมันจะใส่อุปกรณ์ได้สี่ชิ้นเนาะสิบหกชิ้นก็สี่ตัวละครพอดีนะครับก็อันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปัจจัยหลักในการอัปเกรดอุปกรณ์เลยเนี่ยก็คือ มันต้องใช้พวกเขาเรียกว่าไงอ่ะต้องใช้เงินแล้วก็ต้องใช้พวกวัตถุดิบต่างๆในการเลื่อนขั้นนะครับเหมือนการอัปเกรดตัวละครเป็นสีม่วงเลยมันต้องหาไอเทมพวกนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมแต่แนะนำว่าก็ทำให้มันได้เท่ากับผมละกันนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะสามารถเก็บกิจกรรมได้ครบหนึ่งร้อยภารกิจนั่นเองนะครับผมโอเคต่อมาเป็นกิจกรรมที่สองของวันที่สามนะครับก็ต้องผ่านคณะนักสู้นะครับผมสูงสุดก็คือต้องผ่านให้ได้ถึงยี่สิบสี่ด่านนะครับอันนี้บอกเลยง่ายมากนะครับผมคณะนักสู้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเข้าไปที่ฟังก์ชันท้ารบนะครับแล้วก็เลือกมาที่คณะนักสู้เนาะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงอะระบบในการสอนทำคอมโบนะครับผมซึ่งก็ เขาเรียกว่าไงมันไม่ยากนะครับผมมันก็จะมีแนะนำอยู่ว่าต้องกดอะไรยังไงบ้างนะครับแต่พอมาถึงเทคนิคฝึกเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยมันจะไม่มีบอกนะว่าต้องกดคอมโบอะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะว่าเราต้องทำยังไงเนาะเหมือนเป็นคำใบ้อะต้องทำยังไงถึงจะสามารถผ่านในด่านนั้นๆได้นะครับซึ่งการที่จะทำให้ครบยี่สิบสี่ครั้งได้เนี่ยผู้เล่นจะต้องเก็บเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวลสี่สิบก่อนนะครับผมพอถึงสี่สิบเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ครบยี่สิบสี่ภารกิจพอดีนะครับหรือว่ายี่สิบสี่ครั้งพอดีเนาะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับหลักๆเลยถ้าเก็บเลเวลครบสี่สิบอันนี้ยังไงก็ทำได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ต่อมาเป็นภารกิจที่สามของวันที่สามนะครับ อันนี้ต้องบอกว่างงเหมือนกันนะครับผมก็คืออันเนี้ยที่ผมไม่ผ่านมันบอกว่าต้องทางเป็นเทพถึงชั้นที่สิบห้า หนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับภารกิจอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทางเป็นเทพถึงชั้นสิบห้า แต่อันนี้ทางเป็นเทพถึงชั้นสิบห้า หนึ่งครั้งนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจมันต่างกันตรงไหนนะ มันต่างกันแค่มีหนึ่งครั้งกับไม่มีหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับภารกิจทางเป็นเทพก็ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นระบบที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถฟาร์มเศษตัวละครได้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเลเวลยี่สิบหกหรือเปล่านะครับ เราก็จะเข้าระบบทางเป็นเทพได้เนาะ เราจะสามารถฟาร์มเศษคุซานางิได้ แต่พอสักเลเวลสามสิบเท่าไหร่เนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาฟาร์มเศษตัวละครเทอรี่ได้นะ เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม สามารถฟาร์มได้สูงสุดประมาณวันละสองเศษนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกลงชั้นที่มันง่ายๆเนาะ ช่วงวันสองวันวันเนี้ยผมไปลงชั้นที่ยากๆนะครับ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงนะครับ ผมก็อดเศษไปน่าเสียดายเนาะ สมมุติว่าได้วันละสองเศษเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะครับ <laughs> ถึงจะสามารถรวมได้หนึ่งตัวนะครับ ผมเจ็ดสิบห้าวันก็สองเดือนครึ่งนะครับ โอ้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำในช่วงระยะเวลาสองเดือนครึ่งอะเนาะ ถ้าใครอยากได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ Terry มาใช้งานฟรีแบบไม่เติม วี ไอ พี เนี่ย ก็ค่อยๆเก็บสะสมเศษไปนะครับ โอเค ต่อไปมาดูกิจกรรมโบนัสในวันที่สามนะครับผม กิจกรรมโบนัสในวันที่สาม อันเนี้ยผมจำไม่ได้มันขายราคาเท่าไหร่นะ เป็นกล่องอัญมณีเนาะ แนะนำถ้ามีเพชรเหลือก็ซื้อไปเลยนะครับ มันคุ้มนะครับผม คุ้มเพราะอะไร เพราะว่ามันจะสุ่มเขาเรียกว่าไงอะวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะ ช่วยเราประหยัด stamina ได้เยอะพอสมควรเลยเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะมาซื้อ อะไรก็แล้วแต่ในกิจกรรมโบนัสเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะรอให้เซิร์ฟเวอร์ของผู้เล่นเนี่ยมันขึ้นกิจกรรมนี้มาก่อนนะครับผม ก็คือน่าจะประมาณวันที่ห้าหรือวันที่หกของการเล่นเกมเนี่ย มันจะมีกิจกรรมนี้เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับผม ก็คือนอกจากที่เราจะเสียเพชรไปแล้วเนี่ย เราก็ยังได้รับไอเทมต่างๆเพิ่มมาด้วยนะครับผม ก็คือทุกๆการใช้จ่ายครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ย ก็สามารถรับของรางวัลได้นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ สองหมื่น เพชรเนาะ ก็แนะนำว่าเอาแค่ สามพัน เพชรก็พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เลยโควต้ามาที่ สามพันห้าร้อย แล้วเนาะ แต่ดูแล้วคงจะใช้ไม่ถึง ห้าพัน หรอกนะครับ เพราะว่าของรางวัลช่วง ห้าพัน เนี่ยไม่คุ้มเนาะ เราเก็บเพชรอีกประมาณ พันสี่ร้อย พันห้าร้อย ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเค ก็ผ่านไปแล้ว สาม วันนะครับ เข้ามาสู่วันที่สี่ของกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมแรกของวันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคะแนนลานประลองนะครับ อันนี้บอกเลยไม่ยากนะครับผม กิจกรรมบอกว่าต้องเก็บสะสมคะแนนลานประลองให้ถึง หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ กิจกรรมนี้จะใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ ห้า วันนะครับผม เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าไงเอ่ย เก็บสะสมแต้มจากระบบประลองได้สูงสุดวันละ ยี่สิบ แต้มนะ ถ้าจะเก็บให้ครบร้อยแต้มก็ต้องใช้ระยะเวลา ห้า วันเนาะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะให้เรามาฟรี ห้า ครั้งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ให้มันครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย เราก็ต้องซื้อเพิ่มเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเสียเพชรกับ การซื้อรอบลานประลองเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะครับผมเพื่อที่จะให้เราสามารถประลองได้ครบวันละสิบครั้งนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถรับของรางวัลคะแนนตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำว่าควรจะทำให้ครบ ยี่สิบ คะแนนทุกวันนะครับเพราะว่า คะแนนที่ ยี่สิบ เนี่ยเราจะได้รับเศษเลือกตัวละครระดับ R เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ บวก เอส อาร์ บวกนะครับมาจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังได้หินม่วงอีกมาวันละหนึ่งก้อนอีกนะครับ และทีเด็ดที่สุดเลยก็คือทองนั่นเองนะครับผมถ้าเราทำครบคะแนนถึง ยี่สิบ แต้มเนี่ยบอกเลยว่าทองที่ได้รวมทั้งหมดนี่ประมาณร่วมๆ สองแสน เหมือนกันนะครับผม และไม่ต้องซีเรียสนะครับที่ว่าเราต้องซื้อรอบเพิ่มห้ารอบแล้วต้องเสียเพชรประมาณร้อยกว่าเพชรเนี่ยก็คือถ้าผู้เล่นทำอันดับในแต่ละวันได้ดีเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนาะพอเวลาสามทุ่มของแต่ละวันเนี่ยผู้เล่นก็จะได้รับของรางวัลด้านบนตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าผู้เล่นติดอันดับสูงๆทัก top สิบของเซิร์ฟเนี่ยเพชรที่ได้แต่ละวันก็อาจจะประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เพชรเลยนะถ้าใครอยู่อันดับต้นๆของเซิร์ฟเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยวะคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าสักช่วง top สิบเนี่ยจะได้เพชรรายวันประมาณกี่เพชรนะครับผมสำหรับผมได้มาหนึ่งร้อยห้าเพชรก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อาจจะขาดทุนประมาณสักสิบเพชรยี่สิบเพชรก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าของรางวัลยี่สิบแต้มเนี่ยยังไงมันก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับโอเคก็ใช้เวลาประมาณห้าวันเนาะ ยี่สิบคูณห้าก็หนึ่งร้อยพอดีนะครับผมต่อมาเป็นกิจกรรมที่สองในวันที่สี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่ายากมากนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการไต่อันดับประลองให้ได้สูงที่สุดนะครับซึ่งสูงที่สุดในที่นี้ก็คือต้องไต่ไปให้ถึงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะครับผมก็คือ ขอให้ไปถึงที่หนึ่งสักครั้งหนึ่งอ่ะสมมุติว่า ในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยผู้เล่นสามารถไต่ไปถึงที่หนึ่งได้นะครับผู้เล่นก็จะสามารถรับรางวัลได้ครบเลยเนาะถึงแม้ว่าวันต่อๆมาผู้เล่นจะอาจจะถูก ถูกเขาเรียกว่าไงอ่ะถูกกดต่อสู้แล้วผู้เล่นแพ้นะครับอาจจะร่วงไปอันดับสิบ ยี่สิบ สามสิบก็ไม่เป็นไรเนาะขอแค่ภายในระยะเวลาเจ็ดวันเนี่ยไปให้ถึงอันดับที่หนึ่งสักครั้งหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับสายเปย์โดยเฉพาะนะครับผมไปได้สูงสุดได้แค่อันดับหกสิบเอ็ดเองนะครับผมถ้าคิดจะอยากทำกิจกรรมนี้จริงๆอ่ะแนะนำว่าควรจะทำตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับผมคือวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยถึงแม้ว่ากิจกรรมในวันที่สี่มันยังไม่เปิดก็จริงนะครับแต่ว่าเราสามารถทำล่วงหน้าก่อนได้เนาะถ้าวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยผู้เล่นพลังจะยังไม่ค่อยสูงมากนะครับมันมีโอกาสที่เราจะไต่ไปถึงหนึ่งในสามสิบหรือว่าหนึ่งในสิบของเซิร์ฟนะครับผมก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ โอเคต่อไปเป็นกิจกรรมที่สามในวันที่สี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมด่านซับนะครับผมอันนี้ง่ายนะครับก็แค่ผู้เล่นเนี่ยทำการลงระบบโรงงานโกโก้นะครับผมโรงงานสมบัตินักธุรกิจแล้วก็ภัยพิบัติอาหารนะครับให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเนาะซึ่งไม่ยากเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในฟังก์ชันท้ารบนะครับผมเนี่ยเมื่อผู้เล่นนะครับทำการเก็บเลเวลจนถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มเงินเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ตัวละครแล้วก็เป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มพวกอาหารในการเอาไปอัพตัวละครนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้ครบทุกคนอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไปเป็นโบนัสในวันที่สี่นะครับผม ก็เราสามารถได้รับตั๋วฟรี ห้า ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่เสียเพชรเนาะ ส่วนอันเนี้ยหกร้อยเพชรนะครับ เราจะได้รับผลึกยาน หกร้อย ชิ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าปล่อยผ่านดีกว่านะครับผม เราเก็บเพชรไปซื้อพลังงานแต่ละวันจะคุ้มค่ากว่านะครับ โอเค ต่อไปก็เข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งของวันที่ห้าแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสมุดสะสมนะครับผม ก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยทำการสะสมทีมนะครับผมให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็จะเป็นการปรุงอาหารนะครับผม ก็คือสูงสุดเนี่ยปรุงอาหารได้ครบ สามสิบ ครั้งนะครับ สำหรับฟังก์ชันปรุงอาหารเข้ามาที่ทารบเนาะ มันจะอยู่ในสมุดสะสมนะครับผม แล้วก็จะอยู่ตรงตัวละครเนี่ยแหละกดมานะครับ ถ้าตัวไหนเนี่ยมันมีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นเนี่ย ก็คือตัวละครนั้นเนี่ยเราสามารถผลิตอาหารได้นะครับ ซึ่งหลังจากผลิตอาหารแล้วเนี่ยอ่านที่ด้านล่างนะครับ มันก็จะบวก status นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่าพออัพแล้วมันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ ก็ปรุงอาหารให้ครบ สามสิบ ชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะผ่านภารกิจเนาะ แล้วก็เจ้ากิจกรรมที่ระบุไว้ว่าจะต้องทำการสะสมทีมรบให้ครบนะครับ สูงสุดต้องสะสมทีมรบให้ครบ สี่ ทีมนะครับผม ทีมรบคืออะไรอ่ะก็เข้ามาที่ทีมรบนะครับ เข้ามาที่สมุดสะสมนะครับผม ทีมรบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแหละหน้านี้แหละนะครับ ก็คือหน้าสมุดภาพนั่นเองนะครับ ผมทำได้แค่เท่าไหร่เอ่ย กี่ทีมวะ ประมาณ สองถึงสาม ทีมหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ตึ๊ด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 นี่ นี่ครับผม ผมทำได้เต็มที่ก็ สะสมทีมลดได้ สะสมทีมรบได้หนึ่งอันนะครับผม สูงสุดมันให้สะสมสี่ทีมเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันบังคับหรือเปล่าว่าต้องเป็นทีมไหนนะครับ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย ผมก็มี มีทีมอยู่ประมาณ ทีมเดียวเนาะ ผมเพิ่งปลดล็อกทีมตัวเอกได้ทีมเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมปลดได้แค่ทีมละสองตัวนะครับผมต้องปลดให้ครบสามตัวนะครับ ให้มันครบทีมเนี่ยภารกิจมันถึงจะผ่านให้นะครับเนี่ยลองเลื่อนเลื่อนดูเนาะส่วนมากผมก็จะได้ประมาณหนึ่งตัวสองตัวนะครับ มีครบสามตัวอยู่แค่ทีมตัวหลักตัวเดียวเนาะถ้าใครสุ่มตัวละครได้เยอะเนี่ยก็น่าจะทำภารกิจตรงนี้กันได้เยอะนะครับผมโอเค ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองของวันที่ห้านะครับ เป็นการอัพดาวอุปกรณ์นะครับ สูงสุดก็คือต้องอัพดาวอุปกรณ์เนี่ยสิบหกชิ้นให้ถึงระดับสามดาวนะครับผม สิบหกชิ้นถึงสองดาว แล้วก็อัพถึงสามดาวเป็นจำนวนสองชิ้นนะครับ อันนี้บอกเลยว่าก็ ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าในการที่จะอัพอุปกรณ์เนี่ยมันต้องใช้หินอัพดาวด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหินเนี่ยมันเอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะ หินปลุกตื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเอามาปลุกตื่นอุปกรณ์ เอาไปปลุกตื่นตัวละคร เอาไปปลดล็อกช่องยานตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงเนี้ยก็ลองดูนะ ถ้าทำไหวก็ทำ ถ้าทำไม่ไหวก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นกิจกรรมสุดท้ายของวันที่ห้านะครับ เป็นกิจกรรมยามยานรบเนาะ ก็ให้ผู้เล่นเนี่ย ทำการปลดล็อกนะครับผมยานรบของตัวละคร ยานรบของตัวละครก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อผู้เล่นทำการอัปเกรดตัวละครนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะต้องเป็นระดับสีฟ้าสองขีดหรือเปล่าเนี่ยแหละ มันจะปลดล็อกช่องยานรบนะครับผม แล้วพออัปเกรดตัวละครเป็นสีม่วงได้เนี่ย มันก็จะปลดช่องยานรบในช่องที่สองนะครับ ตรงนี้แหละก็พยายามปลดให้ครบนะครับ ประมาณหกตัวเนาะ ก็จะสามารถรับของรางวัลในภารกิจสุดท้ายของวันที่ห้าได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีผสมตัวละครยานรบอีกนะครับ ยานรบเนี่ยนอกจากมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นพวกเหรียญสัญลักษณ์รูปไฟรูปดาบต่างๆนะครับ ผู้เล่นยังสามารถเอาเศษตัวละครเนี่ยพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งนะครับ มาทำการอัปเกรดเป็นเหรียญยานรบตัวละครได้นะครับ ซึ่งผมก็ทำไปสองเหรียญเนาะตอนเนี้ยทำเป็นเหรียญของเจ้าโจตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหรียญของอาเทนาหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แค่เหรียญสามดาวเนี่ยต้องใช้เศษถึงห้าสิบเศษเลยนะครับ ก็ลองดูเนาะ ลองไล่ๆดูนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดห้าวันเนี่ยมันมีกิจกรรมไหนบ้างที่ผู้เล่นพอจะสามารถทำได้เนาะ ก็ลองเลือกดูแนะนำว่าควรจะทำให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับ เพื่อที่จะได้รับเศษตัวละครของคุซานางิเคียวครบหนึ่งร้อยเศษนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะว่าทั้งห้าวันผมทำอะไรผ่านไปบ้างเนาะ วันที่หนึ่งก็อันนี้ทำผ่านหมดนะครับ วันที่สองก็ขาดไปหนึ่งอันนะครับผม ไม่ใช่สิ อันที่สองวันที่หนึ่งขาดไปหนึ่งอันนะครับ ภารกิจที่สามวันที่หนึ่งก็ขาดไปหนึ่งอัน ส่วนภารกิจที่สี่ก็ทำครบนะครับ วันที่สองนะครับผมก็ทำครบทุกอันเลยในภารกิจอัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรดคุณภาพก็ทำครบนะครับ แต่ว่าอัพดาวเนี่ยผมทำไม่ครบเนาะขาดไปสองภารกิจนะครับ ต่อมาเป็นวันที่สามนะครับ ก็ขาดไปสองภารกิจในภารกิจแรกเนาะ ภารกิจที่สองทำครบนะครับ ภารกิจที่สามขาดไปหนึ่งอัน โอเค ต่อมาวันที่สี่นะครับ คะแนนลานประลองสามารถทำได้ครบนะครับ อันดับลานประลองอันนี้ก็สูงสุดผมทำได้แค่อันดับหกสิบเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นด่านซับอันนี้ทำได้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็สุดท้ายวันที่ห้าเนาะสมุดสะสมก็ทำไม่ได้ประมาณสามภารกิจนะครับผม อัพดาวอุปกรณ์นี่ทำไม่ได้ประมาณ หกเจ็ด ภารกิจเลยนะครับ แล้วก็ยานรบเนี่ยขาดไปหนึ่งอันเนาะ ซึ่งก็ลองดูนะครับผม ถ้าใครไม่รู้ว่าจะทำภารกิจไหนเนี่ยก็สามารถทำภารกิจต่างๆเหมือนผมได้เลยนะครับ ก็เพียงพอกับการทำแต้มให้ครบหนึ่งร้อยแต้มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายละเอียดกิจกรรมคาร์นิวัลหรือกิจกรรมในช่วงเจ็ดวันแรกนะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างและผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อที่จะสามารถรับรางวัลได้สูงสุดนั่นเองนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันช่วยทำให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นได้สักหน่อยนึงเนี่ยผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมก็เช่นเคยนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับระบบเกมหรือตัวเกมเนี่ยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ ห้า นะครับ ก็เป็นการแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดกิจกรรม คาร์นิวัล หรือกิจกรรมในช่วง เจ็ด วันแรกนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดกิจกรรมอะไรบ้าง และควรจะทำกิจกรรมไหนบ้างนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ